ปูทะเล นับเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมาก เนื่องจากเป็นที่นิยมของผู้บริโภค ทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ ด้วยรสชาติที่ดี และยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง จึงทำให้ความต้องการปูทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันกลับพบว่าปริมาณปูทะเลในธรรมชาติมีแนวโน้มลดลงอันเป็นผลมาจากระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไป และการทำการประมงที่เกินกำลังการผลิต จึงจำเป็นที่จะต้องเร่งฟื้นฟู เพื่อเพิ่มปริมาณทรัพยากรปูทะเล ให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องในอนาคต กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมคืนพันธุ์ปูทะเลสู่ธรรมชาติ ภายใต้โครงการฟื้นฟูทรัพยากรประมงชายฝั่ง ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มุ่งเน้นให้มีการฟื้นฟูทรัพยากรประมง และเร่งสร้างแหล่งทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ชุมชนประมงต่างๆทั่วประเทศ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน พร้อมลดอุปสรรคและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวประมง ขณะนี้ทางกรมประมงได้ดำเนินการปล่อยพันธุ์ปูทะเลไปแล้วในสองพื้นที่ ได้แก่ พื้นที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร และที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กรมประมงจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปูทะเล คืนปูสู่ธรรมชาติ มอบพันธุ์ปูทะเลจำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น ตัว ผ่านผู้นำชุมชน สิบเอ็ด ชุมชน เพื่อนำไปปล่อยฟื้นฟูสู่ทะเลบางขุนเทียน หนุนเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับเกษตรกรชาวประมงในพื้นที่
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน ที่ได้มอบหมายให้กรมประมงได้ดำเนินการนำพันธุ์สัตว์น้ำที่เราผลิตได้นะครับมาสนับสนุนปล่อยในแหล่งน้ำหรือในชุมชนที่ ชาวประมงหรือเกษตรกรสามารถที่จะดูแล ช่วยกันรักษาให้เจริญเติบโต ให้เป็นรายได้หรือว่าให้ขยายพันธุ์สืบต่อไปได้นะครับ วันนี้ทางกรมประมงก็ได้ นำพันธุ์ปูทะเลนะครับจำนวน สองแสนห้าหมื่น ตัว มาปล่อยในเขตบางขุนเทียนนะครับซึ่งเป็นเขตที่เหมาะสมสำหรับที่จะดูแล พันธุ์ปูทะเลที่เรานำมา ปล่อยนะครับเพราะว่า เขตบางขุนเทียนเป็นเขตที่อยู่เป็นมีป่าชายเลนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แหล่งน้ำก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็เราหวังว่าการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้นะครับก็จะเกิดประโยชน์สำหรับเกษตรกรและก็พี่น้องประชาชนในเขตบางขุนเทียนจะนำไปเป็นรายได้นะครับเมื่อปูนี้เจริญเติบโต มากขึ้นนะครับหรือปูที่เรานำมาปล่อยก็สามารถที่จะเจริญพันธุ์แล้วก็ออกลูกออกหลานได้ในอนาคตนะครับซึ่งในโครงการดังกล่าวนี้นะครับก็จะขยายต่อไปในเขตอื่น อีกต่อไปนะครับเราจะดูแลพี่น้องประชาชน ในเขตทุกพื้นที่นะครับที่กรมประมงมีภาระหน้าที่แล้วก็สามารถที่จะให้บริการได้ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในการดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขของพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ
จะต้องขอขอบคุณทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นะครับที่วันนี้ได้ให้ทางกรมประมงนะครับได้นำปูมาให้ เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับ กรุงเทพมหานครซึ่งซึ่งต้องบอกว่าในเขตกรุงเทพมหานครนะครับมีพื้นที่ที่ติดชายทะเลห้ากิโลเมตรนะครับเป็นพื้นที่เขตเดียวของกรุงเทพมหานครที่มี ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนนะครับวันนี้กรมประมงนำปูมาให้ สองแสนห้าหมื่น ตัวนำมาคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมเชื่อว่าในอนาคตนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่า ในเขตบางขุนเทียนนี้นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องปูเนื้อปูทองหลางนะครับซึ่งวันนี้กรมประมงก็นำปูขาวซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันที่นำมาปล่อยนะครับนอกจากจะนำความสมบูรณ์ให้สู่ธรรมชาติในบางขุนเทียนแล้วนะครับ ชุมชนทั้งหมด สิบเอ็ด ชุมชนก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยนะครับในการที่จะ ได้ นำปูนี้นะครับไปเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติบริเวณนี้นะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ได้ความได้รับความสงเคราะห์หรือว่าการช่วยเหลือ จากกรมประมงได้นำปูมาปล่อยเป็นจำนวนมาก ก็ทราบว่าหลายหมื่นตัว แต่ก็ขยายไปยังชุมชนต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ ในชุมชนนั้นๆเมื่อปูโตแล้วเนี่ยจะได้นำปูนั้นมา เปลี่ยนแปรสภาพจากปูทะเล มาเป็นการค้าขายของประชาชนสืบต่อไปเมื่อประชาชนมีทรัพยากรในทะเลคือปูแล้วเนี่ยก็จะได้นำปูนั้นไปขายเพื่อความเป็นอยู่ ของประชาชนในท้องถิ่นนี้ก็จะดีขึ้น เป้าหมายของกรมประมงก็หวังว่าให้ประชาชนทั้งหลายได้ เกิดประโยชน์จากการปล่อยปูครั้งนี้
ขอบคุณทางกรมประมงและก็ท่านรองอธิบดี ได้นำ พันธุ์ปูขาว มาปล่อยให้ชาวบ้านและถ้าชาวบ้านพอใหญ่ขึ้นชาวบ้านก็จะได้ประโยชน์ หมายความว่าเราก็จะเพิ่ม เพิ่มปูกับทรัพยากรให้มันมากขึ้น ทางทะเลเพราะว่าตอนนี้ <coughs> คือ ปูนะมันลดน้อยลงไปถ้าเราได้จากตรงนี้ก็ประโยชน์ทางชุมชนก็จะรับมากครับทั้งหมด ที่นี่ก็มีสิบเอ็ดชุมชนเนื้อที่ร่วมพันร่วมหมื่นร่วมเป็นหมื่นไร่นะที่ทำอาชีพนี้อยู่ก็จะได้ร่วมประโยชน์กันนะครับ
นอกจากนี้กรมประมงยังได้จัดโครงการ คืน คง เพิ่ม เติม สัตว์น้ำ บริเวณแหล่งก่อเกิดทรัพยากรประมง ณ ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศชายเลนสิรินาถราชินี ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อปล่อยพันธุ์ปูทะเลจำนวนกว่า สามแสน ตัวในครั้งนี้ จึงถือเป็นอีกหนึ่งมิติของการเพิ่มปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำในระบบนิเวศป่าชายเลนให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งได้เป็นอย่างดี เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวจัดเป็นแหล่งวางไข่และอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนที่มีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะส่งผลให้ลูกพันธุ์ปูทะเลที่ปล่อยไปนั้นสามารถเจริญเติบโตกลายเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ต่อไป
ก็ขอฝาก พี่น้องเกษตรกรหรือชาวประมงนะครับที่ประกอบอาชีพในการจับสัตว์น้ำนะครับก็เป็นวิธีการที่ท่าน ได้รับรายได้โดยที่อาจจะลงทุนไม่มากก็ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์หรือว่าดูแลพ่อแม่พันธุ์ไว้ส่วนหนึ่งนะครับกรณีที่เขามีไข่ติดมาเนี่ยก็ควรจะปล่อยหรือว่ามาทำธนาคารปูนะครับเพื่อจะปล่อยให้สัตว์น้ำหรือลูกวัยอ่อนเนี่ยเขาออกไปเจริญเติบโตนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยท่านเมื่อเขาสลัดไข่แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์นี่ก็คงไม่เป็นไรนะครับก็ขอฝากว่าช่วยกันอนุรักษ์และก็ดูแลในส่วนที่เป็น ทรัพยากรในพื้นที่หรือพื้นถิ่นที่อยู่หน้าบ้านของท่านด้วยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มแรกเลยนะครับก็จะขอฝากไว้นะครับ
<laughs>